โอเค เสร็จแล้วค่ะ ยำมะม่วงของนุ่น สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาอยู่กับนุ่นนะคะ ที่ช่องนุ่นนี่ ซี ดับเบิลยู นั่นเอง แล้วก็สำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ข้างล่างนี้เองเนาะ เพิ่งทำใหม่เลย แอบโชว์แอบโชว์ โอเค สำหรับวันนี้เนี่ยนุ่นจะมาทำยำมะม่วงให้เพื่อนๆ กินกันค่ะ พอดีว่านุ่นได้มะม่วงมานะคะ มะม่วงที่ยุโรปก็อารมณ์นี้ ไม่เหมือนมะม่วงไทยเนาะ จะแอบเปรี้ยวๆนิดนึง เปรี้ยวเล็กๆ ไม่เปรี้ยวมากนะคะนี่ซื้อมาสิบ สิบโครเนอร์ก็ประมาณ สามสิบ บาทค่ะ ปอกมาจะเป็นสีเขียวๆ แต่ว่าถ้าปล่อยให้สุกก็จะเป็นสีเหลืองๆนะคะ โอเค ไปลุยกันเลย อ่ะ เพื่อตัดตอนนะคะ นุ่นได้ สับมะม่วงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ สับเมื่อคืนนี้นะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ อุปกรณ์มีมะม่วงนะคะ ตามมีตามเกิดเลยค่ะ ถ้าเกิดใครมี อ่า กุ้งแห้งก็ใส่กุ้งแห้งด้วย แต่ว่านุ่นไม่มีนะคะ แล้วก็มีถั่ว ถั่วนะคะ ถั่วลิสง แล้วก็มีนี่ค่ะ พริกป่น น้ำตาลนะคะ แล้วก็ ปลาร้านะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ไม่ชอบปลาร้าก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าใส่น้ำปลาได้นะคะ แทนปลาร้านะคะ ก็คือเปรี้ยวมาจากมะม่วง หวานมาจากน้ำตาล เค็มมาจากอ่าน้ำปลาร้านะคะ แล้วก็เผ็ดนะคะ เปรี้ยว หวาน เผ็ด เค็มนะคะ โอเค สี่รสค่ะ ไปเลย ก่อนอื่นนุ่นจะขอใส่น้ำปลาร้าก่อนนะคะ เอาเค็ม นุ่นจะทำน้ำยำก่อนเนาะ เค็มสู้ เค็มสู้ บอกแบรนด์ไม่ได้นะคะ สำหรับสปอนเซอร์จะเข้าก็เข้ามาได้เลย <laughs> ล้อเล่น อ่ะ เขย่าก่อนค่ะ ให้นัวๆ ใส่สองช้อนพอ น้ำปลาร้ากระเด็นใส่มือตัว เอาไม่ไม่ไม่กระเด็นค่ะ เดี๋ยวหาที่เช็ดมือแป๊บหนึ่ง อ่ะ ที่กระดาษเช็ดมาค่ะ ปรุง ต้องเช็ดทีหลังนะคะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวกลิ่นหอมหวนจะรันจวนใจ ก็ ประมาณนี้ใส่ปลาร้านะคะ สองช้อนนัวๆไป หนึ่ง สอง สำหรับใครที่บางคนไม่ชอบกลิ่นเหม็นของปลาร้านะจ๊ะ ก็ ซื้ออันที่แบบว่ากลิ่นไม่เหม็นมาก เขาจะมีเขียนว่าปลาร้าต้มสุกแล้วนะคะ กลิ่นไม่เหม็นเท่าไหร่ อะไรอย่างนี้ เปิดเครื่องดูดอากาศด้วยไม่งั้นแบบกลิ่นจะ หอมอวนแล้วเดี๋ยวเพื่อนบ้านจะมากินด้วย เทปลาร้าลง ปลาร้าลงแล้วก็พริก พริกป่น เอาเจ็บ เผื่อใครอยู่ต่างประเทศอยากนัวๆก็ลุยเลยค่ะ พริกป่นสักช้อนหนึ่ง นิดนึง เพื่อความเผ็ด แซ่บ แล้วก็น้ำตาล แล้วก็ยำมะม่วง น้ำตาลนะคะ ประเทศนี้เรียกว่า สวีเดนเรียกว่า socker socker นะคะ สองช้อนไปเลย ชอบหวานๆหน่อย นะคะ อย่างนี้ก็จะได้ น้ำจะเป็นอย่างนี้ ก็คนเลยค่ะ กินลำจวนมาก อย่าลืมนะจ๊ะ ถ้าใครไม่ชอบน้ำปลาร้าก็ใส่น้ำปลาแทนนะ ยำ ถ้าใครมีผงนัวนะคะ ผงชูรสก็ใส่ผงชูรสได้ ถ้าใครไม่มีก็ตามมีตามเกิด โอเค ชิมนิดนึง เปรี้ยว ไม่เปรี้ยวสิ เปรี้ยวอยู่ที่มะม่วง <laughs> เค็ม หวาน แล้วก็เผ็ด ค่ะ โอเค พอได้น้ำปุ๊บ ก็ใส่มะม่วงเลย เหมือนน้ำมันจะน้อยๆปะ ใส่มะม่วงเลยนะจ๊ะ ลงไปรูด ขออนุญาตใช้มือนะคะ เพราะทำกิน ทำเองกินเองนั่นเองพอ อารมณ์มะม่วง ม่วง ม่วงที่สวีเดน กินคนเดียวจะเหงาๆหน่อย เสร็จแล้วก็คลุกเลย นึกถึงสมัยเรียนมหาลัย <laughs> ซื้อยำมะม่วงแถวหออะค่ะ อร่อยมาก นุ่นจบจากคลองหกนะคะ อ่า ราชมงคลธัญบุรีค่ะ อุ้ยเพื่อนจ๋า ยำมะม่วงจ้า เด็ดสระตี มานี่หนึ่งปีนี่ครั้งแรกนะคะ ที่กินยำมะม่วง เลิศนะคะ คลุกเสร็จแล้วก็ใส่ถั่ว เพิ่มความยั่วจากใจ ใส่ไปเลยจ้ะ อยากใส่มากใส่น้อยก็ใส่ลงไป คนต่อไม่รอแล้วนะ <laughs> ทำง่ายมากเลยใช่ไหมคะ จัดจาน ฝากไว้ละกันใครที่ชอบกินยำมะม่วงพวกสายยำนะคะ ลุยเลยค่ะ ถึงจะอยู่ต่างประเทศก็กินได้นะ ทำง่ายมากเลย อร่อยแล้ว ลองชิมหน่อย อร่อยแน่ อืม Very good โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันนะ แล้วก็ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เป็นกำลังใจให้นุ่นด้วย บ๊ายบาย